สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวสวิตช์ ดี ไอ วาย ขนาดมินินะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้ ผมมีแนะนำสองรุ่นนะครับ รุ่นทางซ้ายจะเป็นสวิตช์ two way ก็คือ สอง ทางสามารถใช้กับหลอดไฟได้ สอง ชุด สวิตช์สองตัวนะครับ ส่วนตัวทางขวาก็จะเป็นสวิตช์หนึ่งทาง สามารถที่จะใช้กับหลอดไฟ หนึ่ง หลอดเท่านั้นเองเป็นแบบเบสิกนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำตัวทางขวาให้ดูยี่ห้อ AUBESS นะครับ ตัวนี้ราคาแค่ เก้าสิบเก้า บาท ส่วนตัวทางซ้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะมานำเสนอคลิปถัดไปเนื่องจากว่าจะต้องใช้ การเชื่อมต่อคนละแบบนะครับ มาดูสเปคกันเลยสำหรับตัวทางซ้าย ก็สามารถรองรับได้มี สอง รุ่น สิบ แอมป์กับ สิบหก แอมป์นะครับ ตัวทางขวาก็เช่นเดียวกัน เหมือนกันคล้ายกันมากเลยนะครับ คนละขนาดต่างกันเล็กน้อย ส่วนตัวทางซ้ายนะครับเป็น โอ อี เอ็ม เขามาด้วยยี่ห้อ Step Smart Home นะครับ เป็น two way รุ่นนี้เป็น Wi-Fi มีบลูทูธด้วยซึ่งเป็น Bluetooth Edge เท่านั้นนะครับ แล้วก็รองรับ สิบหก แอมป์นะครับ ส่วนตัวทางขวาเนี่ยก็จะเป็น หนึ่ง ทางนะครับ ซึ่ง หนึ่ง ทางก็ต่อกับหลอดไฟ หนึ่ง ชุดนั่นเอง สเปคมีเขียนไว้ตรงนี้เล็กน้อยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ AUBESS นะครับ เห็นมีวางขายจริงๆมีหลายรุ่นมาก สำหรับตัวนี้ผมเคยรีวิวยี่ห้ออื่นไปแล้ว มาดูยี่ห้อนี้ว่าการทำงานจะคล้ายกันหรือเปล่านะครับ ด้านหลังเขียนว่า Mini Smart Switch เชื่อมต่อกับ Wi-Fi สองจุดสี่ จี Input ก็คือไฟบ้าน ส่วน Output ก็คือไฟบ้าน สิบหก แอมป์ Max นะครับ ก็เล็กๆ หน้าตาคุ้นมาก สำหรับ ช่องเสียบนะครับ สามารถต่อสายไฟ L out L in N in N out เอส หนึ่ง เอส สอง โอ้ ธรรมดามากนะครับ คิดว่าน่าจะพอเข้าใจได้ไม่ยาก L in ก็คือสายไฟเข้า N in ก็คือสาย N ที่มาจาก เบรกเกอร์นั่นเอง คู่นี้ พอร์ต สอง กับ สาม นะครับ ส่วนไปหาหลอดไฟก็คือ L out เบอร์ หนึ่ง แล้วก็ N out เบอร์ สี่ ส่วน เอส หนึ่ง เอส สอง ก็คือต่อกับสวิตช์นะครับ หลักการมีง่ายๆเพียงเท่านี้ มาดูคู่มือกัน คู่มือมี เป็นคู่มือสีมาให้ด้วยนะครับ การเชื่อมต่อ ส่วน การต่อสายไฟนะครับ อยู่ฝั่งนี้ อันนี้เป็นสเปค การต่อสายไฟก็สามารถต่อได้ง่ายๆตามนี้ จริงๆก็ สามารถต่อตามนี้แล้วก็ใช้งานได้เลยครับ ไม่น่าจะมีประเด็นอะไร นะครับ เทียบกันตามข้อมูลที่เขาให้มานะครับ ตัวนี้ หลอดไฟต่อกับพอร์ตหนึ่งกับพอร์ตสาม พอร์ตหนึ่ง กับพอร์ตสาม จริงๆผมเข้าใจว่าพอร์ตสามกับสี่เนี่ยสามารถที่จะสลับกันได้เนื่องจากเป็น N ทั้งคู่พ่วงกัน ถ้าจะให้ถูกต้องก็คือ out กับ out นะครับ in กับ in แต่จริงๆแล้ว N in N out เนี่ยเข้าใจว่าพ่วงกันอยู่ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยครับ การเชื่อมต่อก็ไม่น่าจะยากอะไร ถ้าเกิดท่านใดที่ซื้อมาแล้วเชื่อมต่อไม่ได้ เชื่อมต่อไม่เป็น ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผม มีหลอดไฟ ชุดนี้ ผมเชื่อมต่อแบบนี้เพราะว่าผมไม่อยากตัดสายไฟนะครับ ก็ให้นิยามว่าทั้งหมดเนี่ยหลอดไฟ ออกมาเป็นคู่นี้ หลอดไฟไม่มีขั้วนะครับ เป็นหลอดไฟกระแสสลับ ด้านไหนก็ได้ ส่วนไฟเข้านะครับ ไฟเข้าผมจะใช้ตัวนี้เป็นปลั๊ก ผมมีเขียน แอล เอ็น เอาไว้ แต่จริงๆก็ ถ้าจะให้ถูกต้องก็ดีกว่าครับ ตัวนี้เป็น L สีแดงนะครับ โอเค สวิตช์ตัวนี้จะทำงานในสองสถานะนะครับ ถ้า เอส หนึ่ง เอส สอง ไม่ได้แตะกันก็จะเป็นสถานะหนึ่ง แล้วถ้า เอส หนึ่ง กับ เอส สอง แตะกันก็จะเป็นอีกสถานะตรงข้ามนะครับ ก็คือเปิดกับปิดนั่นเอง จะปิดหรือเปิดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดว่า เอส หนึ่ง เอส สอง แตะกันอยู่แล้วเปิด เราสามารถปิดผ่าน Wi-Fi ผ่านมือถือได้นะครับ สถานะก็ควบคุมผ่านมือถือได้เช่นเดียวกัน แล้วพอมาสลับสถานะ เอส หนึ่ง เอส สอง เป็นแยกหรือเป็นแตะ ในมือถือก็จะเป็นตรงกันข้ามนั่นเอง ก็จะมองเห็น ง่ายๆนะครับ เรามาเชื่อมต่อกัน สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ผมจะเชื่อมหลอดไฟก่อนนะ ในการเชื่อมต่อสังเกตดูเขาจะขันน็อตแน่นมาแบบนี้นะครับ ให้คุณสังเกตดีๆ ท่านใดที่ไม่เคยเชื่อมต่อไฟฟ้า พอคุณหมุนออกมามันจะคลายออกเพื่อให้ยัดสายไฟเข้าไป ถ้าหมุนมันจะบีบสายไฟเนี่ยครับ พอหมุนเข้าแน่นๆมันจะบีบสายไฟเข้านะครับ จากนั้นคุณคลายออกมันจะเป็นรูใหญ่ขึ้น ให้เอาสายไฟมาเสียบเข้าไป คู่แรกก่อนนะครับ เป็น L out กับ N out เนื่องจากว่าของผมเนี่ยไม่มีขั้วนะ เป็นหลอดไฟกระแสสลับ ฉะนั้น ผมเอาสายไหนเสียบเข้าไปก็ได้ เสียบเข้าไปตรงนี้ ตรงที่เป็นช่องนะครับ ตัวนี้หนึ่งเส้นของหลอดไฟ ที่ L out ขันให้แน่นพอประมาณ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งที่ N out ดูสายไฟให้แม่นๆนะครับ ห้ามสลับเด็ดขาด ไล่ดูหลายๆรอบ อ่า นี่นะครับ เรียบร้อยหลอดไฟ ส่วนตัวปลั๊กไฟครับ ก็เดี๋ยวขันเข้าไปที่ L in กับ N in นะครับ ของผมสายสีแดงจริงๆแล้วหมายถึงตัวนี้ ก็คือฝั่งที่เป็นตัว L ครับ จะเป็น ด้านที่มี ตัวหนังสือสีน้ำเงินตรงนี้ของสายไฟนะครับ ผมจำแบบนี้ แล้วแต่วิธีจำของแต่ละคนนะครับ ฉะนั้น L in ก็คือไฟมาจากเต้าเสียบนะครับ แล้วก็ N in in ก็คือขาเข้านั่นเอง ไฟก็เหมือนท่อน้ำครับ ไหลเข้ามาแล้วก็เตรียมไหลออกนะครับ อันนี้โอเค ตัวนี้เป็น L in นะครับ ไม่ผิดนะ โอเค ถัดไป N in N มาจากตัวเต้าเสียบนะครับ โอเค เรียบร้อย คราวนี้มาดูที่สวิตช์ตัวนี้ครับ กดแตะปล่อยแตะปล่อย แค่นั้นเอง นี่คือหน้าที่ของสวิตช์ตัวนี้ที่ผมซื้อมา ก็เสียบเข้า เอส หนึ่ง กับ เอส สอง ครับ ทำหน้าที่แตะกัน หรือแยกกันเท่านั้น พอแตะหรือแยกเนี่ย สถานะจะถูกเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามนะครับ หลักการมีง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ แต่จะแตกต่างจากตัวที่เป็นสองทางนะครับ ตัวสองทางเนี่ยจะเป็นคนละสถานะต้องเชื่อมกับ N อันนั้นเดี๋ยวมาว่ากันในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ขอพูด AUBESS ก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ คราวนี้ก็เสียบไฟ L กับ L ที่ผมเขียนเอาไว้ที่เต้าเสียบนะครับ โอเค เสร็จแล้ว สายไฟเสร็จแล้ว พร้อมนะครับ ผมจะวางเอาไว้แบบนี้ ให้เห็นไฟชัดๆก่อน เปิดครับ อ่า มาแล้ว ไฟติดแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ เดี๋ยวรอไฟ Wi-Fi ขึ้นมาก่อน ตรงนี้จะมีไฟนะครับ ที่เป็น L in นะ ตรงนี้เนี่ยครับ ไฟมีอยู่ที่ไขควงนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ อันตรายมากๆ ลองเปิดไฟครับ ไฟติด สังเกตจากหลอดไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟ กรณีที่เราเปิดไฟที่นี่ จะกลายเป็นว่า เอส หนึ่ง เอส สอง เขาแตะกัน ไฟเปิด พอ เอส หนึ่ง เอส สอง แยกกัน ไฟปิด นี่คือหน้าที่ของเขา ซึ่งข้อดีของสวิตช์แบบ ดี ไอ วาย นะครับ ก็คือจะมีไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาถึงตัวนี้ แต่ส่วนที่ออกมาตรงที่เป็นสวิตช์ควบคุมเนี่ยครับ ที่ลากออกมายาวๆเนี่ย จะมีแค่ประมาณ ห้า โวลต์ถึง เจ็ด โวลต์ แค่นั้น จะเป็นข้อดีถ้าเกิดเราต้องใช้ตัวนี้มีโอกาสที่จะโดนน้ำ หรือมีโอกาสที่จะโดนความชื้นนะครับ แนะนำว่าให้ใช้สวิตช์แบบนี้ แล้วเราลากตรงนี้ไปจุดที่เราควบคุม โดนน้ำได้ไฟ ห้า โวลต์ถึง เจ็ด โวลต์เนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ไม่อันตราย กรณีที่จะโดนฝนหรืออะไรพวกนี้ เราก็ซ่อนตรงนี้ไว้ในกล่องหรือในบ้าน แล้วลากสายพวกนี้ออกไปควบคุมนอกบ้านนะครับ ข้อดีของเขามีอยู่จุดนี้เลย ซึ่ง ถือว่าปลอดภัยกับเด็กหรือคนชรานะครับ ตรงนี้นะ ก็ดีกับ Sonoff Basic ซึ่ง Sonoff Basic เนี่ยเราต้องใส่กล่องกันน้ำแล้วควบคุมไม่ได้นะครับ ก็คือเปิดผ่าน Wi-Fi หรือกดหน้าตัวเครื่องอย่างเดียว แต่ตัวเนี้ยเราสามารถลากสาย เอส หนึ่ง เอส สอง ออกมาด้านนอกได้เพื่อความปลอดภัย หลังจากที่ตัวเนี้ยเชื่อมต่อแล้วนะครับ เรามากดเพื่อเชื่อมต่อผ่านมือถือ กดค้างเพื่อให้ไฟกระพริบเหมือนเดิมนะครับ โอเค ไฟกระพริบแล้ว กระพริบรัวนะครับ ตามรูปแบบของยี่ห้อ Smart Life เลยนะครับ หลังจากนั้นให้คุณเปิดมือถือขึ้นมาเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ กิก เช่นเดิมนะครับ แล้วก็เปิดแอป Smart Life นะครับ ตัวแอป Smart Life ก็จะเจอผ่าน Bluetooth Edge เจอแล้ว AUBESS Smart Switch หนึ่ง แก๊งนะครับ แอดเลย ง่ายและเร็วด้วย แล้วจะมีให้เลือก Wi-Fi แล้วก็มีรหัสมาให้ด้วย เนื่องจากว่าเราเคยเชื่อมต่อตัวอื่นแล้วเขาจำเอาไว้นะครับ ถัดไปเลย ง่ายมาก การเชื่อมต่อง่ายสุดๆเลยสำหรับตัวนี้ราคาก็ถูกด้วย รอเขาเชื่อมต่อสักครู่นะครับ เรียบร้อยเชื่อมต่อได้แล้วครับ เสร็จแล้ว เสร็จสมบูรณ์ โอเค มาแล้วครับ คุณก็จะสามารถเปิดผ่านมือถือได้แล้ว แค่นี้ก็เป็นมาตรฐานนะครับสำหรับสวิตช์ตัวนี้ฟังก์ชันมาตรฐานก็เช่นเดิม ตั้งเวลาได้อย่างที่ผมเคยแนะนำไปนะครับ ก็มี countdown มี schedule นะครับ มี circulate มี random เปิดปิด หรือตั้งเวลานับถอยหลังนะครับ inching ก็คือเป็นการเมื่อไหร่ที่เขาเปิดเขาจะนับทันทีแล้วถอยหลัง ปิดตามเวลาที่กำหนด ถอยหลังกี่วินาทีหรือกี่นาทีก็แล้วแต่นะครับ หน้าที่ของเขาก็ประมาณนี้ มีเก็บ log ด้วย บันทึกว่าเปิดปิดตอนไหนบ้างนะครับ มี Relay Status ถ้าไฟดับแล้วให้จำสถานะหรือเปล่า แล้วไฟมาให้เป็นสถานะปิดอยู่หรือเปิดอยู่หรือจำสถานะล่าสุดนะครับ ส่วนเมนูสุดท้ายนะครับที่เป็น Locker Switch Flip to Change State นะครับ เข้าใจว่าให้สลับไปสถานะตรงกันข้ามนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Reset Switch อยู่ตรงนี้ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ขอข้าม แล้วก็ในส่วนของเมนูอื่นๆ ก็เช่นเดิมครับ เปลี่ยนชื่อได้ สามารถที่จะแจ้งเตือนออฟไลน์ได้นะครับ มีฟังก์ชันมาตรฐานเท่านี้ ถ้าเกิดว่าสนใจก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย ตัวนี้เอาไว้ ดี ไอ วาย เอาไว้ใช้ในสถานที่ที่ต้องการความปลอดภัยสูงนะครับ แล้วก็เป็น ดี ไอ วาย ที่ราคาถูกมาก เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้สนใจที่จะเอาติดผนังหรือขันน็อตติดในกล่องกันน้ำอะไรพวกนี้ครับ สามารถซ่อนใต้หลังคาได้ ข้อดีก็คือเวลาที่เราซ่อนใต้ฝ้า ฝ้าฉาบเรียบ เวลาที่เราต้องการรีเซ็ตนี่ครับ กดตัวนี้ค้างไว้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเขาก็จะรีเซ็ตได้ง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นข้อดีของ สวิตช์ โอ อี เอ็ม Smart Life รุ่น ดี ไอ วาย mini ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นะ หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เอามาฝากเท่านี้เป็นวิธีการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ ท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ